สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
มีความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยและต่างประเทศมาฝากกันเช่นเคยนะครับโดยตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้เราเปิดมาก็ยังคงอยู่ในแดนลบแต่ติดลบไม่เยอะแล้วนะครับแล้วก็มีบางช่วงที่พยายามจะพลิกกลับไปบวกได้เหมือนกันนะครับหุ้นไทยตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดห้าห้า จุดนะครับติดลบอยู่สักประมาณหนึ่งจุดนะครับขณะที่ตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อคืนนี้เนี่ยอเมริกาน่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าช่วงเปิดตลาดของบ้านเขาเนี่ยดัชนีเขาปรับตัวร่วงลงไปหนักมากนะครับดาวโจนส์เนี่ยติดลบไปใกล้เคียงระดับพันจุดทีเดียวนะครับก่อนที่จะพลิกกลับมาและสุดท้ายเขาปิดบวกได้นะครับถือว่าเป็น
ค่ะ
super rebound ครั้งหนึ่งของตลาดหุ้นสหรัฐเลยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์เนี่ยนะครับมีระหว่างวันที่เปิดมาแล้วก็ปรับตัวร่วงลงไปกว่าพันจุดก่อนที่จะพลิกกลับมานะครับปิดตลาดด้วยการปรับตัวบวก เก้าสิบเก้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ พอสถานการณ์มันเริ่มพลิกผันแบบนี้ครับเริ่มมีนักวิเคราะห์บางส่วนที่ออกมาคาดการณ์นะครับว่าการปรับฐานรอบใหญ่ๆของตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสที่จะจบแล้วนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะเริ่มหาจุดต่ำสุดเจอนะครับแล้วก็สัญญาณทางเทคนิคต่างๆก็บ่งชี้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐเข้าข่ายขายมากเกินไปหรือว่า oversold ไปเป็นที่เรียบร้อยนอกเหนือจากนั้นครับถ้าไปดูดัชนีประกอบเนี่ยนะครับเขามีดัชนีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า วิกซ์ Index ตัวเลขนี้เนี่ยนะครับจะบ่งชี้ถึงความกลัวความวิตกกังวลของนักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐซึ่งก็ปรากฏว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยบ่งชี้ว่า นักลงทุนกำลังกังวลกับตลาดมากที่สุดในรอบตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาเลยก็คือสถานการณ์เนี่ยดูค่อนข้างที่จะหมองหม่นเลวร้ายแต่เมื่อดัชนีพอลงไปถึงจุดต่ำสุดแล้วเริ่มฟื้นกลับมาเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์ก็เลยเริ่มมองว่าตลาดอาจจะกลับมาประคองตัวได้แล้วเริ่มมีสัญญาณการปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องติดตามเรื่องของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐอย่างใกล้ชิดซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการชี้นำตลาดนะครับนอกเหนือจากนั้นแอบกลายเป็นว่าอยู่ดีๆเราก็มีเรื่องเพิ่มเข้ามาอีกคือเรื่องของสงครามครับณตอนนี้เนี่ยนะครับนักลงทุนกำลังจับตาความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับหลังจากที่มีรายงานว่าสหรัฐกับอังกฤษเนี่ยได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่การทูตรวมทั้งครอบครัวเร่งอพยพออกจากชายแดนยูเครนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งของทหารรัสเซียเนี่ยได้มีการตรึงกำลังทหารกว่า หนึ่งแสน นายในเขตพื้นที่รอยต่อนะครับชายแดนของยูเครนกับรัสเซียนักลงทุนก็กำลังจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับหุ้นของรัสเซียเองค่าเงินรูเบิลของรัสเซียเองก็มีการปรับตัวร่วงลงมาเพราะคนกังวลกันว่าถ้าหากเกิดข้อพิพาทแล้วรุนแรงลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามขึ้นมานะครับรัสเซีย อาจจะโดนคว่ำบาตรจากนานาชาติก็เป็นไปได้ อันนี้คือเรื่องที่เพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งเราก็
ค่ะ
ต้องจด list เข้าไปว่าต้องจับตามองอีกครับ
ใช่ค่ะกลายเป็นประเด็นความเสี่ยงที่ต้องจับตานะคะเพราะว่าตอนนี้นานาชาตินั้นก็ให้ความสำคัญในประเด็นดังกล่าวด้วยนะคะล่าสุดทางด้านของ อี ยู ก็ส่งสัญญาณเข้ามาในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันแหละค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะถ้าหากว่าเรามองสัญญาณนะคะณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเป็นที่น่าจับตาแล้วค่ะส่งผลทำให้ภาพบรรยากาศของการลงทุนเมื่อวานนี้ที่ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นผันผวนค่อนข้างรุนแรงนะคะบางส่วนมองว่าน่าจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดแต่บางส่วนก็บอกว่าลงไปแรงขนาดนี้
ครับ
rebound กลับขึ้นมาแรงได้ก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ใช่สิ้นสุดการลงนะคะดังนั้นค่ะภาพดังกล่าวก็เลยส่งผลทำให้ตลาดหุ้นในโซนเอเชียเช้าวันนี้ระส่ำระสายเช่นเดียวกันละค่ะแต่ละตลาดนั้นต่างปรับตัวลงไปค่อนข้างจะลึกนะคะ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะไล่ลงมาตั้งแต่นิเคอิฮังเซ็งนะคะหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นจีนเองก็ดีแต่ว่าก็มีตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ออกมาค่อนข้างจะสดใสแหละค่ะก่อนที่จะไปดูตัวเลขที่สดใสนะคะไปดูตลาดหุ้นที่ร่วงลงไปหนักๆกันซะก่อนอย่างทางด้านของออสเตรเลียเองเนี่ยนะคะปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงค่ะหลังจากที่มีการรายงานตัวเลขอัตราเงินเฟ้อในไตรมาสที่สี่นั้นก็เร่งตัวสูงขึ้นนะคะ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทั้งปีเนี่ยออสเตรเลียนะคะเงินเฟ้ออยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่งผลทำให้มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยน่าจะมาในไม่ช้านี้แหละค่ะภาพบรรยากาศดังกล่าวก็เลยส่งผลทำให้หุ้นในตลาดออสเตรเลียนั้นทรุดตัวลงมากว่า สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวเลขการส่งออกที่ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นในฝากฝั่งของเกาหลีใต้นะคะถือเป็นปัจจัยที่สนับสนุนทำให้ทิศทางเศรษฐกิจของเขานั้นสามารถฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งค่ะในปีที่ผ่านมานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกาหลีใต้สามารถฟื้นตัวได้ในระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะถือเป็นอัตราที่แกร่งที่สุดในรอบ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาก็เลยส่งผลทำให้เป็นภาพบรรยากาศที่ดูแล้วยังคงคึกคักสดใสนะคะแต่ว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วๆนี้เช่นเดียวกันหลังจากที่อัตราเงินเฟ้อนั้นพุ่งทะยานอย่างรุนแรงค่ะส่วนทางด้านของภาพนะคะที่หลายๆคนนั้นอาจจะติดตามกันด้วยนั่นก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะคะเช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียค่ะราคาน้ำมันนั้นเริ่มมีแรง rebound กลับหลังจากเมื่อวานที่ผ่านมานะคะปรับตัวลงไปค่อนข้างจะแรงนะคะสาเหตุก็เป็นเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นแข็งค่าซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีภาพของการเคลื่อนไหวตรงข้ามกับค่าราคาน้ำมันนะคะดังนั้นค่ะพอเงินดอลลาร์แข็งค่าก็คาดการณ์กันว่ามันจะต้องซื้อน้ำมันแพงส่งผลทำให้ราคาน้ำมันทรุดตัวพร้อมกับการจับตาทิศทางของอัตราดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาที่จะมีการประชุมในสองวันนี้นะคะก็เลยส่งผลทำให้เช้าวันนี้ค่ะราคาน้ำมันนั้นทรงตัวอยู่ที่ระดับ แปดสิบสาม ดอลลาร์นะคะสำหรับเวสเท็กซัสส่วนทั้งเบรนท์นั้นยืนอยู่ที่ แปดสิบหก ดอลลาร์ค่ะส่วนราคาทองคำนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องของยูเครนรัสเซียหรือแม้กระทั่งจับตาเกี่ยวกับทิศทางของอัตราดอกเบี้ยราคานั้นก็ยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวไปไหนไกลนะคะเพราะว่าปัจจัยดังกล่าวนั้นอาจจะยังมีผลทำให้การลงทุนในทองคำเนี่ยมองในต่างทิศทางทางกันเช้าวันนี้ทรงตัวอยู่ที่ หนึ่งพั พันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์กับอีก แปดสิบห้า เซนต์ค่ะ
อันนี้คือความเคลื่อนไหวของราคาสินทรัพย์แล้วก็ปัจจัยข่าวสารต่างๆรอบโลกนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวกลับมาช่วงหน้าเราประเมินกันต่อครับว่าตลาดหุ้นไทยจะลงทุนยังไงต่อครับ
เช้าวันนี้นะคะตลาดหุ้นไทยดูเหมือนว่าจะมีแรงยืนอยู่พอสมควรนะคะล่าสุดยืนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง จุดนะคะประคองตัวในระดับนี้แนวโน้มการลงทุนต่อไปจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พงษ์ครับ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับครับผม
ครับผมวันนี้หุ้นไทยลงไปทำจุดต่ำสุด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า จุดนะครับมีโอกาสลงต่อไหมหรือว่าควรจะต้อง
ครับ
rebound ได้แล้วฮะ
เอ่อแนวรับพอดีเลยนะครับหนึ่งหกสามห้า นะครับก็ จะ rebound ไหมยังไม่ชัดเจนนะครับ นะครับแต่ว่าประเด็นคือคือน่าจะหยุดลงในระดับหนึ่ง นะครับหลังจากที่เราก็ปรับฐานตามดาวโจนส์ลงมานะครับเราก็ก็ลงมาจากพันหกร้อยแปดสิบสองจุดนะครับ
ครับ
ก็ลงมาพอสมควรแล้วแล้วก็คือดาวโจนส์ก็มี รูปแบบ reversal pattern แบบ hammer สวยงามนะครับ hammer ที่งดงามมาก
อืม
หลีกเลี่ยง Black Monday ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
กลายเป็น White Monday ไปเลย นะครับ
อืม
ก็ก็น่าจะหยุดลงกันได้เลยของเราจะ rebound ไม่ต้องรอดูนิดนึงนะครับ ครับเพราะว่า
อืม
ของเรามันขาดปัจจัยบวกที่ชัดเจนหลังจากที่ประกาศงบแบงก์ออกมาซึ่งก็ออกมาสวยงามนะครับแล้วก็มีแต่ก็ไปเกิด sell on fact นิดหน่อยสองสามวัน
ครับ
วันนี้ก็เริ่มกลับมาซื้อแบงก์กันใหม่ทีหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะถ้าเรามองจากปัจจัยเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐล่ะคะถ้าหากว่าผ่านพ้นเรื่องนี้ไปน่าจะลดความผันผวนในตลาดหุ้นไทยลงได้ไหมคะแล้วเรามองยังไงบ้างนะคะ
ครับ เอ่อมันมันคง price in เข้าไปอยู่ในในในดาวโจนส์เมื่อคืนนี้แล้วนะครับลบลบไปพันจุดแต่ว่ามันก็ลบล้างด้วยการตีกลับมาแล้วนะครับนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยดาวโจนส์
ครับ อืม
ลงหนักจริงๆ NASDAQ ลงหนักกว่านะครับเพราะว่าเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่ sensitive ต่ออัตราดอกเบี้ย
ครับ
เอ่อแล้วของเราเองที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ขึ้นแล้ว จริงๆแล้วเราไม่มีหุ้นเทคโนโลยีเลยด้วยตลาดหุ้นไทย
อืมอืมอืมครับ
นะครับเพราะนั้นมันก็เลยจะไม่ค่อย ผันผวนมากนักนะครับ
ครับ ในเชิงกลยุทธ์ตอนนี้เราให้แนวรับแนวต้านของหุ้นไทยไว้สักประมาณเท่าไหร่ดีครับ
เอ่อแนวรับตัวสำคัญตรงนี้เลยนะครับหกหนึ่งหกสามห้าถ้าไม่อยู่จริงๆอาจจะต้องลงไป หนึ่งพันหกร้อยสิบห้านะครับแต่ดูในเบื้องต้นน่าจะเอาอยู่นะครับคุณหกสามห้าแล้วประเด็นว่าจะ rebound หรือไม่ rebound ต้องดูกลุ่มแบงก์นะครับนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ว่าวันนี้เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาแล้วจะซื้อหนักไหมในเมื่องบประมาณสวยขนาดนี้ราคามันควรจะขึ้นมากกว่านี้นะครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วข้างบนล่ะครับมองมองไว้เท่าไหร่ครับ
ข้างบน แล้วกันนะ หนึ่งหกห้าสามก่อนนะครับหนึ่งหกห้าสามแล้วก็หนึ่งหกแปดศูนย์ครับ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นไปได้เราจะไซด์เวย์อยู่ประมาณนี้หนึ่งหกสามศูนย์ถึงหนึ่งหกแปดศูนย์
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เราพอคาดหวังเกี่ยวกับผลประกอบการนะคะ ของกลุ่มถัดๆไปที่จะเข้ามาช่วยพยุงดัชนีพอมีบ้างไหมคะ
ก็ตลาดก็รับรู้หมดแล้วนะครับในกลุ่มของกลุ่มพลังงานกลุ่มครอบครัวปตท งบก็น่าจะออกมาดีเพราะราคาน้ำมันก็ยังอยู่ในระดับสูงแต่ก็ไม่เล่นเลยนะ
อืม
รอบนี้ไม่เล่นเลยเล่นเล่นแต่กลุ่มแบงก์กลุ่มเดียวเลยนะครับที่เด่นๆนะครับครับ
ครับ อืม ถ้าตรงนี้อยากจะซื้อหุ้นทยอยสะสมไว้พี่สมพงษ์แนะนำเป็นหุ้นตัวไหนกลุ่มไหนครับ
ชอบจริงๆเลยที่ outperform อย่างเงี้ยทางเทคนิคและพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นแบงก์กรุงเทพนะครับ
ครับ
แบงก์กรุงเทพที่ตอนต้นเนี่ย เขาไทยพาณิชย์กับ เค-Bank เข้าไปสู่ไปสู่ดิจิตอลกันแล้วนะครับไปสู่หุ้นเทคโนโลยี กลุ่มแบงก์กรุงเทพก็ไปคุยกับแบงก์ชาติแล้วนะ
ครับ
อืม
ตอนแรกนึกว่าเขาจะไม่ทำนะนึกว่าเขาจะแบบอนุรักษ์นิยมเออเขาก็ทำเหมือนกันนะครับก็เลยกลุ่มแบงก์ก็เลยดูโดดเด่นตอนนี้ที่เด่นๆเลยเห็นเห็นชัดๆก็จะมีไทยพาณิชย์
ค่ะ
เค-Bank แล้วก็แบงก์กรุงเทพไปคุยกับแบงก์ชาติละ
ครับ
ตัว เค ที บี ก็ทำด้วยนะครับ เค ที บี เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับใช้โปรเจกต์ของ เค ที บี เนี่ยสปีดโบ๊ทนะครับ
อืม
นะครับใช้ใช้คำมาหรูๆกันทั้งนั้นเลยนะตัวละตัวนะครับก็เลยทำให้กลุ่มแบงก์ดูดูโอเคนะครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ เราทำยังไงดีคะกับกลุ่มไฟฟ้านะคะ ที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของรถ อี วี ที่ค่อนข้างมาแรงในช่วงเวลานี้อะค่ะ
ใช่ เมื่อวาน อี เอ นี่ volume สูงสุดในรอบเดือนเลยนะครับ volume เข้ามาค่อนข้างเยอะประเด็นทางเทคนิคเนี่ย
ค่ะ
อี เอ เนี่ยต้องทะลุหนึ่งร้อยบาทให้ได้
ครับ
เพื่อที่เข้าสู่ขึ้นขึ้นขาขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะครับ อี เอ เนี่ยเขาก็เด่นชัดนะครับว่ามีทั้งแบตเตอรี่ด้วยทำรถไฟฟ้าด้วย ก็เป็นตัวไม่กี่ตัวในตลาดหุ้นที่มีเรื่องรถไฟฟ้าอยู่ก็เลย อี เอ ก็เลยดูดูโอเคสุดครับ
อืมครับช่วงนี้แนะนำเป็นเป็น trading ระยะสั้นหรือว่าถือกลางถึงยาวได้ฮะ
อ๋อ trading ครับ trading ขึ้นขายลงซื้อ
อืม
มันไม่ไปไหนครับ
ครับ ครับ
ค่ะ ความสดใสที่เราเคยคาดหวังกันไว้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือว่าเหนือกว่านั้นมันยังจะยังอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่อยู่แล้ว
<laughs> ไม่อยู่แล้วเหรอคะ สำหรับปีนี้
ไม่อยู่แล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เอ่อตอนนี้ trading ไปก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ อ่า
เรื่องดอกเบี้ยค่อนข้างเรื่องเงินเฟ้ออเมริกาค่อนข้างซีเรียสอยู่พอสมควร
ค่ะ
ครับ
นะครับซีเรียสมากนะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันอเมริกามันจะเงินเฟ้อ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเมื่อก่อน สี่เปอร์เซ็นต์ ก็กลัวกันแทบตายแล้วนี่ขึ้นมา หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันมันเยอะพอสมควร
อืม
แล้วก็ ตรงนั้นก็ค่อนข้างจะซีเรียสแต่ว่า ตอนเขา happy enjoy กันทำ all time high เราก็ไม่ได้ขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
เราก็ตอนเขาลงเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ลงเยอะมากครับ
อืมอืมอ่ะโอเคได้ครับได้เป็นไอเดียในเรื่องการลงทุนปีนี้ก็อาจจะเน้น
ค่ะ
trading ไปก่อนเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ตลาดกันเป็นระยะระยะวันนี้ขอบคุณพี่สมพงษ์นะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมอ้าว
ค่ะ
พันเจ็ดพันแปดไม่ต้องลุ้นแล้วใช่ไหมครับ
อืม <laughs> รอปัจจัยสนับสนุนแล้วกันนะคะ เอาไปดูหุ้นแนะนำที่นำมาฝากกันบ้างค่ะ
ครับผม อ่ะไปดูกันว่าแต่ละค่ายแนะนำตัวไหนนะครับฟินันเซียนะครับแนะนำเป็นตัว Stanley ครับ
เอ เอส แอล ค่ะ มองไปที่ จี พี เอส ซี ค่ะ
เค ที บี เอส ที แนะนำเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ
ส่วนทางด้านของการมองของกรุงศรีนะคะ มองไปที่ Gulf และก็ ซี พี เอฟ ค่ะ
ส่วนกสิกรเลือกอมตะนะครับ ปลายสัปดาห์นี้มีงาน MoneyExpo ระยองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมยกตัวอย่างแคมเปญยกตัวอย่างโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณผู้ชมนะครับจะได้ตัดสินใจไปร่วมงานกันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยทางวารสารการเงินธนาคารนะครับเขาจัดงานมหกรรมการเงินระยองครั้งที่สาม
อ่า ค่ะ
MoneyExpo ระยองนะครับก็ ขนกันไปเต็มที่เช่นเคยธนาคารประกันบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะครับต่างก็มาแข่งขันกันจัดโปรโมชั่นเด็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินกู้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับแล้วก็ส่งตรงบริการทางการเงินการลงทุนแบบครบครันให้กับชาวระยองและชาวภาคตะวันออกนะครับแน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมาตรการป้องกันการเข้าชมงานแบบ New Normal เนี่ยนะครับเราก็กวดขันกันอย่างเต็มที่ครับงานจัด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มกราคมนี้นะครับใครอยากไปเจอคุณแพนไปไปได้นะครับ <laughs> ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองครับผมยกตัวอย่างก็แล้วกันโปรโมชั่นเด่นๆภายในงานนะครับอย่างแบงก์กรุงเทพก็จะมีสินเชื่อบ้านบัวหลวงนะครับรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเมื่อลงทะเบียนจองสิทธิ์ภายในงานไทยพาณิชย์เองก็มีสินเชื่อรีไฟแนนซ์นะครับให้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ
ค่ะ
สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อบ้านบ้านมือสองสินเชื่อรับสร้างบ้านให้ดอกเบี้ย สี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็ฟรีค่าจดจำนองนะครับ สินเชื่อรถคือเงิน My Car My Cash ก็จะให้อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือถ้าใครไปซื้อหรือว่าชำระเบี้ยประกันนะครับก็จะมีโปรโมชั่น ตามเงื่อนไขคือรับทองคำแท่งหนึ่งบาทนะครับแล้วก็ผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนก็ไปดูรายละเอียดกันในงานด้วยนะฮะ ธนาคารกสิกรไทยก็มี K Home Loan นะครับสินเชื่อบ้านกสิกรไทยให้อัตราดอกเบี้ยพิเศษสินเชื่อบุคคลกสิกรไทยผ่อนเริ่มต้นห้าร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน Express Cash นะครับสินเชื่อเงินสดทันใจอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบ วันแล้วก็จะมี K Property นะครับที่เป็นพวกทรัพย์สินรอการขายเนี่ยราคาก็จะลดพิเศษสูงสุด หกสิบเป เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน กู้ได้สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และฟรีค่าธรรมเนียมการโอนนะครับ
ค่ะ
อ่ะอันนี้คือตัวอย่างของโปรโมชั่นบางส่วนภายในงานนะครับ
ใช่ค่ะ อ่านะคะสำหรับใครที่อยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท MoneyExpo ดอท เน็ต นะคะ ที่นั่นเป็นศูนย์รวมของโปรโมชั่นต่างๆค่ะ หรือแม้กระทั่งสามารถสมัครใช้โปรโมชั่นต่างๆได้เลยก่อนใครนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาวางแผนการลงทุนทั้ง เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ทิศทางของราคาทองคำกันค่ะ
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ช่วงนี้ลองไปประเมินภาพการลงทุนครับ ไม่ว่าจะเป็นในตลาดฟิวเจอร์สนะครับ Gold Futures แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ Futures เนี่ยนะครับแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคุยกันกับคุณณัฐวุฒิวงศ์เยาวรักษ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัททรัพย์ Globlex นะครับ อยู่ในสายคุยกันแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณบอย คุณแพนและก็ท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ อยากจะรบกวนให้คุณณัฐวุฒิช่วยมาประเมินกรอบการเคลื่อนไหวกันสักหน่อยนะคะสำหรับใครที่ลงทุนในตลาดฟิวเจอร์นะคะ มองไปที่ตลาดหุ้นไทยกันก่อนเลยค่ะ ลงมาค่อนข้างจะแรงนะคะ เราประเมินกรอบ เซ็ต ห้าสิบ Index Future กับปัจจัยยังไงบ้างคะ
ครับผมก็สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index นะครับที่เราประเมินเราก็มองว่ามีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงในในปีนี้นะครับโดยหลักๆเนี่ยเราให้กรอบอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะครับเนื่องจากว่าประเด็นลบเนี่ยค่อนข้างมากกว่าประเด็นบวกประเด็นลบจะมีทั้งเรื่องของเฟดที่เริ่มประกาศลด คิว อี แล้วก็อาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้มากกว่าที่ตลาดคาดไว้เนื่องจากว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันเร่งตัวขึ้น ค่อนข้างสูงนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็ไปเห็นสัญญาณลบเพิ่มเติมจากพวกสงครามนะครับทั้งเห็นตอนเช้าเนี่ยทางจีนกับไต้หวันเนี่ยบอกว่าอ่ะเหมือนไต้หวันเจอ เครื่องบินรบสี่สิบลำของจีนบินเข้าไปในน่านน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนตุลาคมปีหกสี่ที่เริ่มทำอย่างนี้นะครับหรือว่าจะฝั่งสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียก็ดีนะครับพอดียูเครนเนี่ยเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียแล้วรัสเซียเนี่ยก็เรียกว่าพัฒนาเมืองนี้ค่อนข้างเยอะก่อนที่เขาจะแยกออกไปเป็นเอกราช
ครับ อืม
พอตอนนี้เนี่ยทางยูเครนรัฐบาลเขาเริ่มได้รับความนิยมที่ตกต่ำเนี่ยรัสเซียก็มองว่าอุ๊ยเหมือนเราเคยพัฒนาเมืองนี้เสียเงินไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะอยากดึงกลับมานี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ สหรัฐเนี่ยที่บอกว่าอุ๊ยอยากจะหนุนยูเครนเนี่ยเข้ามาคึ่มๆกับรัสเซียนะครับตัวนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่กดดันช่วงนี้เลยแล้วก็ทำให้เซ็ตเนี่ยอาจจะปรับตัวได้ขึ้นได้ค่อนข้างยากนะครับ
ครับ อืมแล้วแบบนี้เราจะต้องลงทุนกันยังไงดีครับสำหรับนักลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ Futures ครับ
ครับผมก็สำหรับช่วงนี้ถ้า rebound ขึ้นนะครับเรายังแนะนำให้หาจังหวะขายออกนะครับโดยแนวต้านก็จะอยู่แถวแถวเก้าร้อยแปดสิบ จุดถึง เก้าร้อยแปดสิบห้า จุด ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ ถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ อันนี้ก็เล่นจังหวะฝั่ง short น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าในช่วงนี้ครับผม
อืมครับ
ค่ะ ช่วงนี้นี่ถ้าหากว่าเราประเมินนะคะ ปัจจัยที่อาจจะมีผลกระทบมากที่สุดหลังจากทิศทางอัตราดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ย เรามองว่าโอกาสของ เซ็ต ห้าสิบ น่าจะมีโอกาสเคลื่อนไหวดีขึ้นหรือเปล่าคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะ
ครับก็ถ้าสมมติมีการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนก็จะต้องเลือกเป็นกลุ่มขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ถามว่าเรามองเป็นแค่การ
อืม
rebound ใน เซ็ต ห้าสิบ เฉยๆนะครับเพราะว่า
ครับ
โดยภาพรวมเนี่ยเท่าที่เราเห็นก็จะมีกลุ่มท่องเที่ยวที่จะได้ผลบวกจากการเปิดประเทศนะครับแล้วก็มีเรื่องของกลุ่มค้าปลีกอ่าถ้าสามารถเราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ดีอย่างนี้อ่าไม่มีการล็อกดาวน์นะครับก็กลุ่มค้าปลีกก็จะกลับมานะครับหลักๆเราก็คือมองสองกลุ่มนี้ที่น่าจะ outperform เซ็ตส่วนกลุ่มอื่นๆอย่างพวกน้ำมันอ่าถ้าน้ำมันแพงเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบกับพวกค่าครองชีพต่างๆนะครับอันนั้นเราก็มองว่ากลุ่มน้ำมันที่เริ่มดีดขึ้นมาแล้วเนี่ยปีนี้อาจจะไม่ได้แบบขึ้นได้แรงเหมือนเหมือนปีที่แล้วแล้วอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มตัวใหญ่ๆอื่นๆเท่าที่เราตามอย่างแบงค์นะครับก็มีการ
ครับ ครับ
rebound ขึ้นมาก่อนแล้วก็เริ่มมีแรงขาย
อืม
หรือจะเป็นในส่วนของกลุ่ม ไอ ซี ที อ่าที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ด้วยก็คือเรียกว่ารับข่าวบวกกันไปหมดแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็น sector rotation มากกว่าว่ากลุ่มที่ขึ้นน่าจะมีแรงขายทางกำลัง
ครับ
อ่าเพิ่งเพิ่งเริ่มเรียกว่าเพิ่งเริ่มตั้งหลักได้นะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
เซ็ต ห้าสิบ ก็น่าจะแค่ rebound เพราะว่ามันเป็นการสลับกลุ่มนะครับ
ครับแล้วทองคำล่ะครับเรามองยังไงบ้าง
ครับผมสำหรับทองคำเราก็ยังมองเป็นประเด็นลบนะครับเพราะว่าตัวเฟดเป็นหลักเลยนะครับพอเฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยหรือดูด คิว อี ออกเนี่ยมันจะทำให้เงินดอลลาร์ค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็เป็นประเด็นลบกับทองแต่ตัวที่น่าติดตามของทองก็คือตัวสงครามอย่างเดียวเลยครับถ้าสงครามมาอันนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นบวกกับทองให้ทองเนี่ยมันสามารถทดสอบไฮก่อนหน้าที่แถวๆ
ครับ อืม ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้ก็ต้องเรียกว่าทองมันจะเล่นสวนกับหุ้นนะครับ
ครับ
ข่าวร้ายมาทองจะดีข่าวดีมาทองจะลงครับผม
ค่ะ เรามองแนวรับของทองเอาไว้สักประมาณเท่าไหร่คะ เผื่อว่าจะได้จับจังหวะกันได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ
ครับสำหรับแนวรับของทองเรามองที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับผมอันนี้ก็ถ้าใกล้ๆอ่าก็สามารถเข้าซื้อสะสมได้ครับผม
ครับ อ่าโอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณณัฐวุฒินะครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็อาจจะเป็น ระยะสั้นที่ไม่ค่อยดีทั้งในส่วนของหุ้นแล้วก็ทองคำนะครับก็เป็นผลมาจากทางฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองเดี๋ยวรอติดตามกันไปต่อเนื่องว่าเมื่อไหร่สถานการณ์จะคลี่คลายนะครับแต่ถ้าตอนนี้อยากจะเลือกลงทุนในฟิวเจอร์สก็อาจจะยืนฝั่ง
ค่ะ อ่านะคะ
short เป็นหลักไปก่อนนะครับ
ค่ะ ก็เป็นฝั่งของผู้ที่มีโอกาสในการสะสมนะคะ ของราคาค่อนข้างจะถูกลงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ กลยุทธ์วางแผนกันเป็นรายวันแบบนี้ในรายการของเราได้นะคะ พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ